สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิพาชมสวนเด้อจ้ะ พอดีสิตัดผักไปฝากหมู่อยู่ลอนดอนนะสิเข้าเมือง ก็เลยสิพาชมสวนก่อนก่อนสิตัดเนาะจ้ะสิพาเก็บผักนำมื้อนี้เนาะจ้ะนะ แปลงนี้เพิ่งปลูกเป็นแปลงใหม่ กองกระปุกจ้ะ นี่ผักไทยก็เริ่มงามจ้ะ มี ตะไคร้ข่ากำลังสิโผล่ยอดมาใหม่ เมื่อก่อนออกเหลืองๆเนาะจ้ะโผล่ยอดมาใหม่ อันนี้อีกต้นหนึ่งอีกอีกต้นน้อยๆอีกต้นหนึ่งก็แล้วมา อันนี้ กระชายก็ เริ่มงามจ้ะแต่ผลดีดีมักสิ ปลายไหมไปปลายนี่บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนก้อนหินที่เอามาจากทะเลใส่บ่ฮู้ แต่ว่า เห็นบ่จ้ะนี่ สิมียอดน้อยๆโผล่ขึ้นมานี่ แปลงนี้ดีดีอัน เป็นต้นโคเจ็ดเนาะจ้ะ ได้ผลดีค่ะจ้ะปลูกได้กิน ได้คุ้มค่ะจ้ะนี่ ขออภัยเสียงดังข้างหลังเด้อจ้ะเพิ่นขุดอันหาวัสดุโบราณจ้ะ ก็เลยออกเป็น เสียงดัง โอ้ยไม่เผิงม่าน ตอมดอกไม้พอดียามมื้อเช้าจ้ะตอนนี้ยามเช้า นี่ดกดีครับจ้ะเมื่อปีนี้ดกดีค่ะ นี่ได้ตัดกินเสมอจ้ะตัดกินเรื่อยๆ โชคดีหน่อยหนึ่งตรงที่คุณสามีเพิ่นมัก กินผักเพิ่นมักโคเจตกับถั่ว ก็เลยกลายเป็นว่าดีค่ะ นี่ถั่วบัดนี้ ถั่วเริ่มออกลูกแล้วจ้ะนี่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  ถั่วเริ่มออกลูกแล้วจ้ะนี่มันจ้ะ ดกดีอยู่เด้พี่ลูกน้อยๆกำลังสิโผล่มาจ้ะ หลายอยู่จ้ะนี่ กำลังสิโผล่มาถั่วบางอย่างถั่วแบบนี้ แม่นปลูกกินเมล็ดเนาะจ้ะ แต่ว่ามักลูกมันสิออกสีชมพูเวลามันสุกมาจ้ะ นี่จะเฮ็ดเป็นข้าง ดีดีจ้ะ ขึ้นได้ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะค่ะ พริกจ้ะพริก พริกอันนี้บางต้นปลูกจากเมล็ดเนาะจ้ะ บางต้นปลูกจากซื้อเขามา อันนี้เพิ่นเอามาฝากเป็นพริกเวียดนามเพิ่นนะเพิ่นว่าเผ็ดดีค่ะเพิ่นนะ สุดยอดความเผ็ดต้นน้อยๆเป็นหยังคือบ่ต้นบ่ใหญ่อันนี้เป็นพริกไทย เพาะจากเมล็ดเนาะจะเห็น อันใดซื้อมาแซ่บๆจั่งซี้เก็บเมล็ดไว้แล้วก็มาเพาะเอง อันนี้รอดหนาวมาลูกดกดีค่ะจ้ะเพราะรอดหนาวนี่รู้สึก เป็นลูกก้อนหมู่ อันนี้เพาะจากเมล็ดนี่ รู้สึกว่า สิลูกออกช้าก็ ต้นนี้ที่รอดหนาวเนาะจ้ะ อันนี้ต้นนี้ที่รอดหนาวลูกเพียบแล้วจ้ะ อันว่าเขือนึกว่าสิบ่ได้กินแล้วจ้ะปีนี้เพราะว่าย้ายบ้านแล้วก็ช่วงที่ย้ายบ้านก็เลยบ่ได้ใส่ใจก็เลยเป็นบ่ค่อยได้ผลเต็มที่ปานใดจ้ะ อันนี้พริกเขาซื้อเข้ามาก็พอได้กินเรื่อยๆจ้ะ เขือเทศปีนี้คือคิดว่าบักเขือเทศสิดีค่ะจ้ะเพราะว่าได้ผลเรื่อยๆรุ่นแรกสุกปุ๊บไม่ได้ยังบ่กินฟ้าวเก็บเลยจ้ะแต่ละพอคิดว่าเป็นหนูเนาะจ้ะนี่เป็นจั่งซี้โดนเขี่ยๆจั่งซี้จ้ะนี่เห็นบ่จะเป็นเขี่ยออกมาเลยคิดว่าเป็นหนูเนาะตอนแรกก็คิดว่าเป็นหนูแบบบ่อยากให้เป็นหนูเนาะจ้ะก็เลยฟ้าวเก็บเก็บเก็บบัดนี้มื้อถัดมามาเห็นบัดแม่นแม่นนกสีดำอะจ้ะอันนี้ปลูกเอาอันหญ้าคลุมๆจักหน่อยคิดว่าคือสิได้เก็บกินแล้วจ้ะพอไปเริ่มสีเหลืองแล้วเนาะจ้ะเนาะดอกไม้ก็งามดีอยู่จ้ะได้ให้ชื่นใจเรื่อยๆเป็นรุ่นเนาะจ้ะแล้วก็มีดอกลูพินตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นดอกเอกพันตัสแล้วก็เป็นดอกกุหลาบแล้วก็เป็นดอกลิลลี่หลายประเภทนะจ๊ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆงามดีอยู่จ้ะมาเบิ่งอันนี้อันนี้ดีกว่าหมู่ช่วงปักแตงกวาจ้ะดกดีค่ะจ้ะนี่ต้นเดียวสี่ลูกบักใหญ่เลยจ้ะมีมีเที่ยวนี้แหละเราจะปลูกได้ลูกใหญ่ปานนี้มีมีอีกอยู่เด้จ้ะเดี๋ยวสิถ่ายรูปมื้อนี้สิตัดหลักจ้ะมื้อนี้สิตัดไปกินแล้วโคเชตอันหมู่คนจีนเพิ่นว่าขอปลูกนำแหน่ปานนี้เพิ่นซื้อต้นไม้มาให้แล้วเราก็เป็นคนปลูกเลยจ้ะคนปลูกแถมต้องรดน้ำดูแลเองไปเลยมื้อนี้สิตัดละคือจ้ะจะไปฝากหมู่ไปฝากลูกสาวเพิ่นนำแอปเปิลต้นนี้ปลูกในกระถางจ้ะลูกดกดกจ้ะอันนี้พันธุ์แบรมบรีเนาะจ้ะเป็นพันธุ์เฮ็ดขนมกิ่งหนึ่งเราเด็ดออกเหลือไว้ลูกหนึ่งเพื่อไว้ให้ลูกใหญ่จ้ะนี่ดอกไม้เนาะมีต้นชีโซนี่จ้ะต้นชีโซอันนี้มะเขือเทศเขาเกิดเองเนาะก็เลยปล่อยแล้วมึงปล่อยแล้วมึงไปเลยนี่ต้นชีโซสิตัดไปฝากหมู่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นน่ะสิตัดเป็นก้านไปเลยจ้ะตัดไปฝากหมู่ดีใจเด้เฮาปลูกผักได้กินได้ไปฝากเพิ่นจั่งซี้นะผักไทยมีผักบุ้งได้กินดีค่ะจ้ะย้ายออกไปแล้วจ้ะย้ายออกไปใส่กระถางก็ใหญ่ดีค่ะจ้ะใหญ่ต่อตัดใส่กระถางผักอันนี้เป็นกะเพรากับผักอีตู่ดีเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิตัดผักอีตู่ดีไปฝากหมู่เรือนจ้ะสิตัดออกให้หมดแล้วมื้อนี้ อันนี้อันนี้บ่ได้ปลูกเลยจ้ะอันนี้เป็นสควอชเนาะคือจังบัก บักน้ำค้างอะเนาะบ้านเฮาเอิ้นน้ำค้างอะเนาะ มันเกิดเองก็เลย ย้ายมาใส่กระถางบัดนี้มันก็ใหญ่ต่อ ผักนี่เริ่มกิน เริ่มกินจนเบื่อแล้วจ้ะ <laughs> กินตอนแรกกินย้านบ่ทันกินตอนนี้ กินบ่ทัน มีเอ่อ cos lettuce เนาะมันเป็นพันธุ์มีแกนหัวใจเนาะจ้ะ แล้วก็เอ่อพาสลีย์อันนี้แต่ว่าเป็นพันธุ์ประดับเนาะ พันธุ์ใบหยิกๆพันธุ์ใบหยิกๆบ่แซ่บเท่าพันธุ์ใบธรรมดา อันนี้หอมปลูกจาก ต้นที่เราซื้อมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตเรามาปลูกต่อเนาะจ้ะเนาะ lettuce เริ่มสุกเริ่มอันนี้เก็บเก็บไปสองสามมื้อที่แล้วจ้ะเพราะว่าเห็นเห็น สัตว์กินว่าเป็นหนูบ่อยากให้หนูกินเนาะจ้ะนี่มันเป็น เคียๆจั่งซี้จ้ะเห็นบ่จ้ะ เอาเคียๆทับ เราก็นึกว่าเป็นหนูเนาะ ก็เลยฟ้าวเก็บล่ะจ้ะ บัดมื้อถัดมามาพ้อบัดแม่นนกก็นกก็โล่งอกเนาะจ้ะเพราะว่าหนูเราย้านมีเชื้อโรคเนาะจ้ะเนาะ นี่กะกะหล่ำยังอยู่ในกระถางรอให้พื้นที่ว่างแล้วก็สิเอาลงพื้น ค่ะถอนฝรั่งก่อนแล้วก็จั่งสิเอาลงพื้นจ้ะนี่งามๆจ้ะ งามๆนี่แม่น งามคักงามดีแม่นถั่ววิ่งเร็วหรือว่ารันนบีนเนาะจ้ะนี่ดอกก็งาม บัวหลวงก็มักจ้ะนี่ดอกก็งามลูกก็ดกจ้ะนี่เดี๋ยวสิเอาลูกให้มัน ลูกดกเด้นี่นี่เห็นบ่จ้ะ ลูกดกดีคัก ลูกดกดก แล้วก็ได้กินเรื่อยๆสามีมักนำแล้วก็เลยดีรู้สึก ปลูกผักนี่ดีใจเพราะว่า ไอ้ถั่ววิ่งเร็วนี่รันนบีนเนาะ พอดีสามีมัก ก็รู้สึกดีใจเพราะว่ามันดกเนาะเราก็ได้กินเรื่อยๆ นี่สุดยอดจ้ะ สุดยอดอยู่ ดกดีค่ะจ้ะนี่ ดกเติบอยู่นี่ แล้วก็ขึ้นข้างตามที่เรา ตั้งใจไว้เนาะจ้ะดอกไม้จ้ะฝั่งนี้ดอกไม้ มื้อนี้ครึ้มๆเนาะจ้ะ ตัวแตนหลายหลายกินผึ้ง อันนี้เป็น เฮ็ดหม้องเฮ็ดน้ำให้ผึ้งเนาะจ้ะ นี่แกะ หม้องเฮ็ดน้ำให้ผึ้ง โอเคจ้ะเดี๋ยวสิพาไปตัดผักเด้อบัดนี้ เอออันนี้กรอบดีค่ะจ้ะ อันอันที่ตัดก้อนหนานี่สิ ออกแข็งๆเนี่ยจักหน่อยอันนี้กรอบงามดีค่ะจ้ะรุ่นนี้ เดี๋ยวพอตัดผักอีตู่จ้ะ ผักอีตู่สิตัดใส่อ่อมมื้อนี้แล้วก็ตัดไปฝากหมู่นำจ้ะ อันใดบ่งามสิตัดออกมาเลย เพราะว่ามีหลายอยู่จ้ะ ผักอีตู่ก็บักใหญ่อยู่จ้ะ อ่าใบใหญ่ดีค่ะจ้ะ เขาว่าเผ็ดแซ่บเนาะจ้ะก็เลยลองปลูก งามเนาะจ้ะนะ ลูกงามดี
Hmm. The your executors.
Thank you.
I'll make some tea, no?
Yes, please. Big look. นี่มะเขือเทศปีนี้ได้กินคุ้มจ้ะจ้ะ มีสุแนว นี่หมู่มักต้นชีโซก็สิตัดไปเพิ่นผักบุ้งเนาะจ้ะ มีผักบุ้งปลูก ปลูกแล้วก็ได้กินโดนเนาะจ้ะ นี่เหลือใจบ่จ้ะ Then cut. ลูกใหญ่ดีค่ะจ้ะ ลูกใหญ่ดี ว้าว ใหญ่ดีจ้ะ โอเค Yep. You want to um แตงจ้ะแตง I think wow and it's gonna rain challenge so
Yeah.
you're gonna uh okay มาได้จ้ะบานี้อ่อมปู อบไก่ยำบักแตงสูตรคนจีนจ้ะยำยำแซ่บแซ่บ